<coughs> อยู่กันใน Skill Legends Royale นะครับ แล้วเราเล่นกับต้นไม้ซาตานสายครีนะครับปั๊บแล้วตอนนี้มีซาตาน3คน <laughs> เอาเรื่องจัดบอกเลย ไป ulti ไม่สนผู้ใด ulti จริงจังจังจริง ulti ให้ไวที่สุด ไม่สนอะไรทั้งนั้นเลย ulti ก่อนเฮ้ยกดผิด ไม่ทันนะเนี่ยตายตายตาย ตาย โอ้ย ulti โอ้ยซื้อผิดซื้อผูกไปหมดแล้ว ulti เพื่อน ulti เจออะไรซาตานหรือเปล่าไม่ใช่โอเค <laughs> เจอซาตานซาตานเจอกันเอง3คนผมว่าเลยว่าซัดกันมันจัดเอาเรื่อง คือแบบ <laughs> ตอนนี้มันอะไรวะเนี่ย ก็เห็นว่าต้นไม้พอเล่นได้นะก็เลยจัดเลยนะ อ๋อตอนนี้มีฟรีต้นไม้จะไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่า combo มัน combo ได้นะ <laughs> ซาตาน3คน อีกคนเขาเล่นสายอะไรสาย freeze แล้วก็สาย spike เนาะ ผมไม่รู้ ผมไปแล้ว <laughs> อยากได้ทั้งสองอันเลยครับ ผมใส่สุดนะครับกลัวแพ้นะครับ ใส่สุดอย่างเดียวนะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะไอ้นี่ damage เยอะมากนะช่วงต้นเกมเอามาก่อน เอามาช่วยก่อน <laughs> ใส่สุดนะซาตาน คนอื่นเขาใส่สุดก็ยังสุดแล้วนะ ก็มีการแวะสักเอ้าไม่ใช่ตัวนี้อีกตัว <laughs> สั่นแล้วสั่นแล้ว <laughs> ก็หวังว่าจะเจอหลังราวที่5แล้วเราเดี๋ยวเอา Borrel Contract มาตบไอ้ซาตานสองหน่อนี้กัน ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่น่าจะทันนะจริงๆแต่ว่าไปอติสุดก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาใส่ครีนะน่าจะโดนแย่งซื้อ magic cri กันรัวๆนะ มีคนต้องการใช้ magic cri เยอะมากแล้วตอนนี้ ไป ulti ให้สุดก่อน Spike Contract ต้องซื้อนะของจำเป็นนะ แล้วก็เดี๋ยวรอซื้อ Damage Mastery เอ้ย Charge Damage นะ ตลก ทุกคน อยากเป็นซาตานนะซาตาน3คนสัตว์กัน <laughs> แล้วเย Borrel Contract คนหนึ่งด้วยนะว่าตบซาตานนะ ไม่รู้ใครตบใครนะครับมาดูกันว่าใครตบใคร เอาเรื่องจัดนะตอนนี้ เจอได้ยังเอาเจอ Borrel Contract นะ คนที่จะมาดับฝันซาตานแต่ว่าช้าไปแล้วนะต้องเจอตั้งแต่ราวแรกนะครับ มันเขาจะไม่สำเร็จนะเพราะว่าเลือดเหลือ2เลือดลดไป2นะแต่ว่าเขาไปตบซาตานมาแล้ว แต่ไม่สำเร็จ ผมไม่แน่ใจว่า talent ต้นไม้มันยิงออกไปแบบว่า ไม่สนการจับนะแบบไม่ใช้แอนิเมชันนะ ไม่ใช้แอนิเมชัน ก็เรียบร้อยครับ เสียใจด้วยนะวูฟเวเดอร์ แพ้ทางต้นไม้นะเป็นศัตรูทางธรรมชาตินะครับ ที่ผมอยากได้ดอชแชร์มากเลยแต่ว่าต้องรีบครับ รีบไป spike ให้ไวที่สุด แล้วก็เดี๋ยวซื้อ cri คือผมจะขึ้น cri 1ดาวด้วยนะครับเราจะเวลาที่เรา ตอนปั้นสายตอนปั้น ultimate เราจะมีโอกาสเจอ magic cri นะครับ คือตัวละครเราต้องใช้ magic cri ครับเป็น skill สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องขึ้นดาวสาย shield ด้วยนะครับ เอา Shield Smash เจอซาตานหรือเปล่าโอ้ตกใจซาตานซัดกันเองยังอ่ะผมอยากเห็นซาตานซัดกันเอง เจอหรือยังยังเนาะ เอ้ยตายไปหนึ่งคนแล้วนี่ซาตานหนึ่งคนนะดับไปแล้วนะครับ ไปแพ้กับชาออสเวอร์ลอดชาออสเวอร์ลอดต้นเกมเก่งมากนะครับ เห็นเขาบึนๆอย่างนี้แต่ต้นเกมเก่งนะครับ ก็ใส่สุดเรียกว่า ผม play safe ถ้า play safe ก็อันนี้นะแต่ว่าเราเป็นซาตานมีได้เพียงหนึ่งเดียวนะครับเราจะไม่ play safe นะครับ ซาตานนี้ได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ เราจะหาของที่ทำให้เราตึง ตึงเปรี้ยนะครับ ถ้าไม่มีจริงอาจจะเอาแหวนไปนะ ไปรีหา skill ไปเลย ไม่ได้ว่ะบรอกแท็กไป ซาตานมีได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะขอเช็คซาตานคนเอาสมุดมาหวัง late game มันไม่ทันพี่ชาย มันไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทัน เราไปกันไวไปกันเร็ว จริงๆควรจะซื้อของแก้วุนมาแก้ตัวนะ ซาตานอีกตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะคนอื่นก็เฉยๆนะแก้อยู่คนเดียว reboot ไป ที่เหลือเราไม่ซื้อนะเราจะรอซื้อแค่ อันนี้ต้องซื้อของดีของแรง ชาร์จ ultimate โล่ ทันหรือเปล่าทัน โอเค แคดดี้แคทอีกแล้วเจอกันบ่อยนะเรา ขอไปเช็คก่อน กลัวแตกนะครับ ก็เป็นโฟกัสที่วูนนะฮะจะต้องซื้อของแก้วูนเยอะหน่อยนะครับ วูนต้นเก่งเก่งมากนะเราแปะโล่ได้ไม่เท่าเขาด้วย คือเราสามารถแปะโล่เยอะเพื่อมาหักล้างวูนได้นะแล้วก็ตอนนี้ไม่มีฮิวนะ ตัวโล่ค่อนข้างเก่งนะตาเรา แต่ว่าสายวูนก็เป็นสายแก้ทางโล่นะสายโล่ก็เป็นสายแก้ทางวูนนะแก้กันไปแก้กันมาลิ้นพันกัน แก้กันไปแก้กันมานะครับ ก็ ผมจะซื้อแค่ครีบูทนะครับ รอซื้อ Stun Ultimate ครับ ก็เรียกว่ารีบรีบสุดๆ สายซิ่งสายแว้น ทุกคนอยากได้ Magic Crit นะครับ ตัว อันนี้ยิ่งอยากได้เลย มันชื่ออะไรนะลืมละ ผมเห็นคุณเบอร์ทโร่เรียกอยู่ ชื่อ Force Shadow นะ ทุกคนอยากได้ Magic Crit ตอนนี้ Magic Crit หมดยกเว้นตัว Wolf Rider แล้วเราเจอบอสแบบแล้วมาซัดกันดูใครใครบอสกว่ากันนะครับ ก็ มันยังไม่ได้เสก shield ให้เขาเลยนะ ไม่รู้ว่าไหวไหมนะครับ แล้วก็แต่สายบุญอ่ะช่วง late game มันจะอ่อนแอลงนะครับ ยิ่งเกมยื้อเท่าไหร่บุญยิ่งอ่อนลงนะครับ เพราะว่า stack บุญมันจะหายไปหมดนะครับ ก็เป็นได้เปรียบแล้วถ้าปิดเราไม่ลงภายในช่วงเวลาสั้นๆนะ ก็ นี่ไง ซาตานสามคนซัดกัน ก็ขอบคุณที่ไปซัดซาตานอีกสองคนนะอีกคนหนึ่งให้นะ เฮ้ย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 ได้เสียวอยู่นะได้เสียวอยู่ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ย <laughs> แม่งเสียวจริง โอ้อะไรวะเนี่ย เราจะเที่ยวชิลนะครับสามารถเก็บดอกเบี้ยได้นะ ไม่คิดว่าจะแพ้ใครแล้ว แพ้ไอ้เนี่ยแหละตัวเดียว มีคนแทงม้าแทงม้าผิดตัว เอ้า ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไม่เชื่อมั่นในต้นไม้ดิ ไม่เชื่อในพลัง meta นะ มีเนี่ย meta หมดเลยนะ ตอนนี้ มีกอบบินนะ แล้วก็ตัว Force Shadow นะ แล้วก็ต้นไม้นะ meta สามตัวเก่งมากๆนะ late game เจอกันแน่นอน ก็หยิบแก้ของแก้แค่ตัวที่มันเก่งนะ ถ้าเรารู้ว่าตัวไหนมันเก่งนะเราก็จะหยิบของแก้แค่ตัวนั้นนะ ก็หยิบของแก้ freeze กัน cri แล้วก็ของแก้ freeze นะ เพราะกอบบินตอนนี้ไปสาย freeze นะครับ ก็สบายละสบายละ ก็จะชิลขึ้นนะครับหลังจากนี้ ตลก <laughs> แล้วก็ของไอการ cri ช่วยไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าตัว ulti ของ Force Shadow เนี่ยมันการันตีติด cri นะครับ อ่ะแล้วผมซื้อไปเลยเฉยเมื่อกี้มัน5ดาวยังมือไวนะ ไม่เป็นไรหยิบไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวหยิบที ultimate อีก5ดาวมันเก่งนะครับ <coughs> ก็สำหรับใครที่ขอต้นไม้สาย cri ไว้เดี๋ยวจัดให้นะครับ คือจริงๆเราสามารถขึ้น cri ตันได้เลยนะแต่ว่าเราต้องหาอินเทสเทียบก่อนนะครับ ของ skill ทองสาย ultimate นะครับ มันจำเป็นนะ <laughs> ไม่งั้นเราจะสู้คนอื่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนอื่นจบเกมไวนะ ต้อง stun เขาไปก่อนสกัดดาวรุ่งนะ <laughs> stun ซัดกันมันจัด โคตรมันโคตรอันตราย stun 3คนนี่เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณชาวโอเวอร์ลอดที่ตบ Force Shadow ให้นะแหลกอ้อยแหลกเลยเปิดไปเปิดมาเรียบร้อย อันนี้เป็นสัญญาณไม่ดีครับว่าแปลว่าเราสู้สายบุญไม่ได้นะ เลือดเหลือครึ่งนึงเอาแบบนี้เราจริงเราควรจะตึงกว่านี้เพราะโล่เรา1,200นะเขา บูนแค่1,300 1,000เอ้ย313เอง315พูดไม่ถูกไม่ถูกไม่แท็ก ไปเรื่อยพูดไปเรื่อย แปลว่าเรายังไม่เก่งนะเดี๋ยวผมจะ ยังไม่เก็บดอกเบี้ยนะเพราะเรายังไม่ตึงนะ ตัว charge damage มันจะใช้คุ้มตอนที่เรามี magic ตอนที่เราเสก talent รัวๆนะต้องมี magic crit ก่อนนะ ผม refresh ไปเลยนะ แล้วก็ซื้อไปเลยไม่สนใจนะเดี๋ยวเราซื้อกัน crit ครับตามที่คุยกันไว้ ว่าตอนนี้กัน crit ต้องใช้นะแล้วก็ตัว HP crit เนี่ย ไม่จำเป็นนะถ้าไม่มีสาย HP นะตอนนี้ ก็ข้ามได้นะ ตัว skill ที่ค่อนข้างแบกเลยตัว dodge crit ของเรา ก็ถ้าว่างๆผมจะไปแวะหยิบค่า dodge ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเอามาใช้กับ dodge share นะ แต่ว่า sprite เรายังตัวไม่ใหญ่แต่ไม่เป็นไรเราเสกเน้นเสกเอานะ sprite เราไม่ต้องใหญ่ก็ได้ครับเน้นเสกลูกเสกหลานเอา ตอนนี้ต้องหยิบของแก้ freeze นะเพราะว่ามีตัว freeze 3ตัวนะมีกอบบินมีฟอร์ชาโดฟอร์ชาโดนะครับ กอบบินเขาไม่ได้ใส่ wound นะ ก็แปลกใจเล็กน้อยนะครับไปแย่งใส่ freeze กับคนอื่นนะน่าจะเหนื่อยนะ ขวดม่วงไปเลยครับ เอ้ย อันนี้ดีกว่านะ หินเดี่ยว เป็น combo สมบัตินะครับ ที่การันตีว่าจะได้เงิน 150 ทุกตานะครับจาก ตัว God of Death Pack นะ combo นะครับ ใครเจอก็อย่าลืมหยิบนะครับ ของดีนะครับ ถ้าไม่เจอหินเดี่ยวเมื่อกี้ผมจะใช้ขวดม่วงนะ เพราะว่าเราจะการันตีเจอ magic crit นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโถมไปก่อนนะ ulti crit ผมเอา ulti crit ไปก่อนนะ Prevent Shield ดีมากเลยครับ ซื้อไปก่อนไหมซื้อไปก่อนนะครับ มันทำให้การันตีว่าเราจะยืนได้นานนะ เดี๋ยวผมจะโฟกัสไปที่ตัว crit boost ไม่ก็ crit shield นะ crit boost ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะมา combo กับ spike crit ด้วยนะ แต่ crit shield ก็จำเป็นนะจำเป็นทุกอันเลยครับ แต่ตัว War Time Rampage เดี๋ยวสามารถซื้อหลังจาก magic crit ได้แต่ magic crit หายหมดเลยนะตอนนี้ไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะอยู่นี่หนึ่งอันนะ ไม่รู้อยู่ไหนอีกนะครับ เพราะว่ากอบบินก็อยากได้กอบบินใช้คุ้มจัด ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตบให้เขาตายแล้วก็อุ้ยไปใส่ dodge ป่ะต้องหยิบของแก้ dodge อีก ก็มีสามอย่างที่ต้องหยิบครับ มีการ crit นะ มีการ crit การ freeze การ wound แล้วก็การ dodge สามอย่างสี่อย่าง นับยังไงเป็นสามแล้วแหลกแล้ว <laughs> คอมไม่ไหวแล้ว เอฟเฟกต์กำลังการเกินตัวต้นไม้อะมันแปะ stack ไอ้ที่ของมันถี่มากนะครับ ตัว stack ตัว talent ของมันอะ ถี่เวอร์ๆเลยนะ ไปติก่อนนะ magic crit มาชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจ เมื่อกี้ตัว crit มันขึ้น2ดาวพอดี แล้วตอนที่ขึ้น2ดาวเนี่ยการันตีว่าเราจะเจอ skill rare ของสาย crit นะครับ เป็นเทคนิคนะ เทคนิค บางคนเขาจะเลี้ยง เขาจะเลี้ยงค่าเลี้ยง EXP ของสาย cri ไว้ให้มันไม่ขึ้น2ดาวนะครับ เพื่อที่ตอนที่ขึ้น2ดาวปุ๊บมันจะการันตีเจอไหม เจอ skill rare ของสาย cri เอา combo กับฝาเป๊ปซี่ได้นะ ก็เจอกับตอนนี้เรามี magic ที่เราค่อนข้างเก่งนะเราสามารถ loop ได้แล้ว แต่ว่า loop ไม่ค่อยสูงนะ ต้องมีอินเทียแชร์แท็บก่อนนะ มันจะ loop แบบน่าเกลียดมาก เบาจังอ๋อลืมต้องมี Shield Smash ด้วย <laughs> ลืมนะไม่มี Shield Smash นะก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ loop นะ ผมหา Shield Smash ดอทแชร์อยากได้เดี๋ยวขอไป ulti ก่อนเนาะเมื่อกี้ ulti ด้วยว่า อ้าวเมื่อกี้แค่ ulti จับหลบเนาะอย่างที่คุยกัน จำเป็นเนาะ ผมจะแพ้เนี่ยผมพลาดนะเมื่อกี้ผมเห็นดอท ulti แล้วแต่ผมกดผม นะ น่าจะแพ้มีโอกาสแพ้นะครับมีโอกาสลื่นนะเมื่อกี้เราเสีย tempo นะครับ ถ้าลื่นตานี้ก็ไม่แปลกใจนะ <laughs> ข้ามดอท ulti ไปนะ <coughs> มาไม่เป็นไรเอาใหม่ หวังว่าจะไม่ตึงมากกอบบินตึงสุดตึงสุดเลยปะเนี่ยมี magic cri ยังผมจะเช็คก่อนว่าเขามี magic cri ไหมครับวิธีเช็คก็คือดูที่ เอาเมาส์ชี้ตรงนี้ครับถ้า Shield Strike เขาติด cri แปลว่าเขามีนะครับ ก็เสียวเลือดอยู่เหมือนกัน talent เราออกไปถี่มากๆนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ทีแต่เยอะมากๆนะเมื่อกี้ ติด cri ไป6ทีอ่ะมันบางทีมันออกรัวเกินจนตัว Final Defense มันสามารถ ละลายหายหมดได้เลยนะครับจากแค่ก้อนเดียวตัว ไอ้นั้นก้อนเดียวพูดอะไรพูดไปเรื่อย แล้วก็ตัวนี้ใช้คอกาดค่อนข้างคุมนะครับ แต่ผมจะข้ามไปก่อนนะมันยังไม่ใช่ ผมอยากได้ Shield Smash นะแล้วก็ Magic Crit อีกอันหนึ่ง ก็ลืมซื้อของแก้วุนไม่เป็นไรเอาของแก้เอา ชิลไปก่อนนะ อยากได้ Magic Crit อีกดาวหนึ่งแล้วก็ Shield Smash ผมจะ refresh รัวๆนะพยายามหานะ เพราะว่าถ้า combo ติดเมื่อไหร่เราจะค่อนข้างเก่งแล้วก็จะเริ่มเก็บดอกเบี้ยได้นะครับ ตึ๊บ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  เรียบร้อยครับ ก็เริ่มเก่งแล้วนะครับ เราไหวกับ อันนี้แบกเราอยู่นะเนี่ย ulti อันนี้ครับครีดอสมันแบกเราอยู่นะเนี่ย ของดีจัดๆเลยเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะปกติ เราใช้ Shield Strike ไหมอ่ะ ถ้าใช้ผมจะแวะซื้อเนี่ยคูณ control แต่ว่าไม่นะ ไป crit shield ก่อนนะ crit ก็ที่จำเป็นนะ แต่ว่าของแก้เดี๋ยวไว้ที่หลังเอาของปั้นตัวเราให้รอดก่อนนะ ผมจะถืออันนี้มัน5ดาวพอดีต้องเอาอะ <laughs> แล้วก็ Def Mastery มันจะใช้ในกรณีที่เราเอามาแก้ทาง Damage Mastery นะ ซึ่งก็โอเคครับ แต่ว่า ตอนนี้เรารีบนะครับ เราต้องรีบหา Shield Smash ครับ ก็ซื้อได้ครับ เดี๋ยว Shield Smash ออก เดี๋ยวเรากด Def Mastery ไป Shield Smash จะเด้งออกมานะ เพราะว่ามันขึ้น2ดาวพอดี ดูถ้าคนดูไม่เชื่อทำให้ดูทำให้ดู ไหวไหมเนี่ยของไม่มีของกัน freeze เลยนะทำให้ตัวเฮ้ยแพ้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  อย่าอย่า Final Defense ไม่มา แตกก่อนเฉย ลืมซื้อของกัน freeze ด้วยนะยัง combo ไม่ติดเลยขาด Shield Smash โอ้เสียดายเสียดายเลยเสียดายเลย ก็ เล่นให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมันจะ combo แล้วก็ talent ออกรัวนะทำให้ตัวนี้มันแรงมากๆนะ ก็เสียดายครับเสียดายไม่มี Magic Crit เขา3ดาวก่อนด้วย โอเคโอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ตัวนี้มันก็ได้ประมาณนี้ประมาณนี้